สวัสดีครับ
สวัสดีครับโออูครับ
เซฟครับ
อ่ะวาเลนไทน์วาเลนไทน์หน่อยค่ะสำหรับปีนี้เปรียบคนข้างๆเป็นดอกไม้อะไรคะ
ดอกไม้เหรอ
ครับ
วาเลนไทน์ก็ต้องดอกกุหลาบสิครับ
นี่สีอะไรลูกสีอะไร
เอาสีอะไรดี เอาสีแดงแล้วกัน
เอ้ยสีดำเท่ว่ะ
ของเขาเนาะ
ของผม
อ๋อ
อ่ะสีแดงลูกยังไง
ทำไมถึงเป็นกุหลาบแดงลูก
ครับก็ผมรู้สึกว่ากุหลาบแดงมันดูร้อนแรงมันดูแบบ
ว้า
มีความแบบ ไฟรักอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อื้
ยของคนข้างรักอะเนาะ
ม เรื่องของคนข้างรัก
ไม่หรอกคือ ลักษณะ character เขาเป็นแบบร้อนแรงข้างรักเหรอลูก
ทุกคนอาจจะไม่รู้ไง
เอ้
ใช่ก็ไม่ได้หมายถึงใครนะไม่ได้หมายถึงใคร
ย เออพูดลอยๆเนาะ
พูดลอย
ย้อนกลับไปที่คำถามของคนข้างๆค่ะ
อ่ะพี่อู๋ล่ะครับพี่อู๋
ของผมเหรอ
อืม
อันนี้หมายถึงอะไรนะ
คนข้าง
ถ้าเปรียบคนข้างๆเป็นดอกไม้
ๆให้เปลี่ยนเป็นดอกไม้อะไร
เออ เออเปรียบคนข้างๆเป็นดอกไม้จะเปรียบเป็นดอกอะไรเขาเปรียบเราเป็นกุหลาบแดงร้อนดั่งไฟอ่ะ
แล้วพี่อยู่ล่ะ
โอเค ผมให้
ๆดอกรักไหมลูกดอกรักไหม
ผมให้น้องเป็นดอกอันนี้ดีกว่า ดอก
ดอกบัวไหม
ทานตะวัน
อ่าทำไม
อ่า
เพราะว่า ผมจะเป็นพระอาทิตย์ให้น้องเอง
มุกนี้มันคุ้น
เพราะว่าทานตะวันจะหันหน้าหาแสงอาทิตย์ตลอด
อืม
ฉันว่ามันคุ้นๆ เหมือนฉัน
อืม
ไอ้เขาเป็นทานตะวันเราเป็นพระอาทิตย์
อ่ะ และอะไรที่ทำให้เรา รู้เลยว่าเอออะไรที่เขาทำให้เราแล้วรู้สึกโรแมนติก
รู้สึกโรแมนติกเหรออืม
ถ้าไม่มีหนูสามารถตอบได้เลยว่าไม่มีลูกอ๋อไม่ใช่เนาะโอ้ยโทษทีเอามีโอเคเซฟลูกไปลูก
มี ไม่เอาจริงคือโรแมนติกพี่อยู่เป็นคนโรแมนติกนะ เออจริงๆดูแบบผิวเผินดูเป็นคนแบบ ขำดูเป็นคนแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยดูไม่ค่อยแบบจริงจังแต่
เออ
เออ
ถ้าจริงจังก็จริงจัง
เออ
เอาโรแมนติกก็โรแมนติก
อ่า
เออจริงๆพี่อยู่เป็นคนโรแมนติกมากสำหรับเซเซรู้สึกว่าโรแมนติกที่พี่อู๋ทำนะคือการดูแลใส่ใจอย่างแบบ
เออ อืม
เนี้ยมาโดนผมแรงๆอะไรเงี้ยหรือว่ามันไม่แรงแหละหรือมันไม่เจ็บแหละแต่แบบ
อืม
เจ็บไหม
อ่าเป็นห่วงเป็นห่วง
เงี้ยแบบเป็นอะไรไหมขอโทษนะอย่างเงี้ยเออมีความเป็นห่วง
ก็โดน
ก็ต้องเป็นห่วงสิ ดูตัวสิแค่เนี้ย
โอ้โห
ตัวกระต้อยเดียวอะ
เออตอนนี้ก็อย่าทำน้องแรง
เออ
อ่ะพี่อู๋อ่ะ
อ่ะแล้วพี่อู๋ล่ะคะ อะไรที่เซฟทำให้พี่อู๋แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่โรแมนติก
อีกข้อหนึ่งจบ
ผมเหรอคือผมเอาจริงๆแบบ บางทีผมได้ สมมุติแบบ สถานการณ์ การที่น้องแบบว่า ผมจะพูดยังไงดีอะ คือ รู้สึกว่าน้องเป็นคนแบบว่าเอาจริงคล้ายๆกับที่น้องพูดกับผมนั่นแหละน้องก็ เอาใจใส่ผมอะ
คอยดูอืมคอยสังเกต
รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมแบบว่า พิเศษ
อืม
กว่าเพื่อน
นี่
เออแบบเวลาอยู่กับใครก็ตามอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมแบบเป็นคนพิเศษอะไรเงี้ย
คือสิ่งที่เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษ
เออ เออแล้วก็ เวลาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบ คือบางทีผมก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
อืม
เออแต่ว่า น้องก็จะมีแบบเซอร์ไพรส์อยู่ดีมาตุ้มแล้วผมแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
อืม
เออมันแบบ เฮ้ย เตรียมมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เออพิเศษละพิเศษ
เอออันนี้คือแบบว่าก็น่ารักมาก
ครับ คุณตอบไม่ถูกเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้มันแบบว่า หลอกถามกันนี่นะ
เออเอออ่ะ
อ่ะตรงๆค่ะ
มาแนะนำประโยคโรแมนติกให้แฟนๆหน่อยจ้าแล้วก็ปิดจบด้วยอวยพรลูก
แนะนำประโยคโรแมนติกอะครับ
มีอะไร
ประโยคที่พี่อู๋รู้สึก
สมมติวันนี้ฉันอยากจะบอกคนคนหนึ่งอืม
อยากบอกประโยคโรแมนติกอะไรกับน้อง
ผมอะนะ
อืม
อืม อ่ะไม่มองไม่มอง
อ่ะไม่
มองกล้องมองกล้อง
ไม่มองไม่มอง
ก็ ขอบคุณที่ ทำให้ พี่เป็นคนที่มีความสุขขึ้น นะครับ
อ่ะเซฟลูก
เซฟละลูก
ครับก็ ขอบคุณที่ใส่ใจจนรู้สึกว่าไม่มีใครพิเศษไปกว่าเรา
พูดไป โอเคอ่ะอวยพรวาเลนไทน์หน่อยอ่ะ
อ่ะอวยพรวาเลนไทน์หน่อยลูก
ครับก็ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้เจอความรักดีๆครับแล้วก็ ขอให้ มีเขาเรียกอะไรแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคนดีๆเข้ามานะใครไม่ดีจงออกไปซะ
เอาหายเลยอะเอาไปไหนอะ
โอ้
โอ้
พี่อู <laughs> ลาเลย
โอเคโอเค